สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 14 มีนาคม 2565 นะคะ ก็ใกล้วันเวลาเข้ามานะคะ ตัวเลขพ่อปู่บนเขาท่านให้ 865 เลขล่างให้ 82 นะคะ พ่อปู่บนเขานะคะ ท่านให้มานะคะ 865 เลขล่าง 82 ค่ะ ใกล้วันเวลามาแล้วนะคะ ทุกท่านก็ รีบซื้อรีบหากันไว้แล้วเนาะ ก็ไม่รู้เลขตัวไหนดังไม่ดังกับสาวดำไม่ได้ รู้ไม่ได้ดูนะคะสำหรับเลขที่งวดนี้ นะคะ ไม่รู้ว่าตัวไหนเขาดังเขาไม่ดังกับสาวดำไม่รู้เลยค่ะวันนี้ นะคะ ก็อยากจะให้ท่าน ดูเลขในสวนธรรมอย่ามองข้ามนะคะ อย่ามองข้ามนะคะ ตัวเลขมีสิทธิ์ออกได้สาววง2ตัว3ตัวแล้วก็มีสิทธิ์หลุดได้ เหมือนกันค่ะท่านผู้ชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนสาวดำที่ไปตามหาตัวเลขก็ อยากจะให้ FC ถูกนะคะ เอาแคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยจ้า ตัวเลขในสวนธรรมนะคะแคปไว้เลยนะคะปู่บนเขาให้865แล้วก็82ค่ะอันนี้เลขน้องเพ้นนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรารีบบอกกันเลยรีบแคปเลยค่ะ แต่สาวดำขอบอกนะคะท่านชอบใบไหนท่านซื้อใบนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อ2-3ใบนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยค่ะนะคะ อันนี้เลขพ่อปู่โคราช1นะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ ใบละ2ตัว3ตัวแค่นี้เองนะคะ เราก็ซื้อแต่ตัวเราชอบแต่ความหมายสาวดำว่าท่านถ้าท่านชอบใบนี้ท่านก็ซื้อให้หมดทุกตัวเนี่ยค่ะ นะคะมันก็ไม่หลายตัวหรอกก็ซื้อ16 17 26แล้วก็76อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ถ้าบุญปาวาสนาเรามีเราก็จะได้เราก็จะถูกเราก็จะซื้อเอาไอ้ตัวถูกนั่นแหละเนาะ <laughs> อันนี้เลขผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นก็จะให้3หางนี่6ตัว2หาง6ตัวนะคะแต่ของผู้ใหญ่ใจเย็นก็เข้าทุกงวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่4มีไม่เข้างวดหนึ่งค่ะ แล้วก็เข้า3งวดนี้งวดนี้เป็นงวดที่4นะคะคือให้มา3เข้า2แล้ว นะคะไม่เข้างวดหนึ่งทั้งหมดรวม3งวดนี้งวดนี้งวดที่4นะคะ เลขของสวนธรรมก็นับเป็นใบเอานะคะ ค่ะงวดนี้มี11ใบนะคะ ท่านชอบใบไหนเลือกเอาไปซื้อใบนั้นนะคะอันนี้เลขปู่วัดป่าธุดงค์ แล้วก็ให้มา261แล้วก็เลขล่าง39ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์หรือ10ล้านเนี่ย100ล้านนะมั้งเนี่ย100ล้านพันล้านเนาะ ดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะ ดวงใครดวงมันโชคใครโชคมันนะคะ ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ว่าเลขจะออกอะไรนี่เลขผู้ใหญ่ใจดีจ้า แคปเอาเลยแคปหรือยังคะแคปหรือยังคะ ถ้าแคปแล้วจะไปต่อนะคะเนี่ยถ้าชอบใบของผู้ใหญ่ใจดีก็เนี่ย817 180 17 80 18แค่นี้ค่ะ มีแค่นี้ตัดสินใจเลยนะคะว่าเอาใบไหนนะคะ เลขอาจารย์แมวน้ำนะคะ ให้เฉพาะ6ตัวแล้วก็จะให้ แบบนี้ ทุกงวดนะคะแต่ละอาจารย์ก็ จะให้ อาจจะให้แทบทุกงวดหรืออาจทุกงวดนะคะ อันนี้เลขอาจารย์พลนะคะ เลขอาจารย์พล064แล้วก็067เลข2ตัวก็ให้มา64แล้วก็67แค่นี้ค่ะ นะคะแค่นั้นละค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่ามันเลขมันมีไม่หลายตัวนะคะแต่ละใบแต่เราชอบใบไหนเราก็ซื้อเอาใบนั้นละค่ะ อันนี้เลขแม่ย่าไพลีนะคะ เลขแม่ย่าไพลีค่ะให้มาแล้วนะคะ ชอบเลขใบไหน ในสวนธรรม ซื้อเลยนะคะ ไม่ต้องมัวโอเอลังเลใจท่านซื้อเลยค่ะ เอาใบไหนเอาใบนั้นเลยนะคะ อันนี้เลขของ อาจารย์ปลออกนะคะ อาจจะเขียนว่าอาจารย์ปลอออกแน่หรือยังไงก็ไม่ทราบเนาะ <laughs> ค่ะ เลขของสวนธรรมมีอยู่เท่านี้นะคะ ทั้ง3ตัว2ตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมท่านชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ นะคะสาวดำแนะนำท่านแบบนี้แหละ ถ้าท่านชอบใบไหนท่านซื้อใบนั้นนี่เลขตะเกียงนะคะ เห็นไหมคะ เลขสวยทั้งนั้นเลยตัดสินใจไม่ถูกเลยใช่ไหม <laughs> อ้าวสาวดำลืมนับนะเนี่ย อ๋อนับโทษทีต้นแคปคะแคปยังคะแคปยังเอาแคปเนาะเดี๋ยวสาวดำจะวางใหม่เพราะว่าลืมนับว่ากี่ใบทั้งหมดเลขในสวนทำในงวดนี้เนาะ1นะคะ1เลขตะเกียงนะคะ681 680 18 68 61และ80ค่ะ ใบที่2เลขบลออกนะคะ ก็มี0 8 8 0 8 1 2 6 1 5 1 6และ65นะคะ เห็นไหมล่ะนี่2แล้วนะ2ละ2ละ2ใบละ3ใบนี่ของอาจารย์พลค่ะใบที่3 0 6 4 0 6 7 6 4 6 7นะคะใบที่3ละอามา ทีนี้ใบที่5อาจารย์แมวน้ำเนี่ยนะคะให้มาเลข3ตัวนะคะ แคปเลยนะคะ แคปเลยจากแคปเลยนะคะ9 5 3 8 1 6 5 1 7 7 6 5 2 6 1 1 6 1 8 6 6 4 8 7 1 6โอ้จะเลขสวยๆนะคะ จักใบแล้วล่ะ กี่ใบแล้วเมื่อกี้5ใบเนาะ ใบที่6ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ใบที่6ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ8 1 7 1 8 0โอ้ยง่ายๆนะคะ1 7 8 0แล้วก็18นะคะ ต่อมา ปู่วัดป่าธุดงค์นะคะเห็นไหมคะ ตัวเดียวโคโลเลย261และ39นะคะ มีเฮแน่นะคะสำหรับงวดนี้เลขสวนธรรมนะคะ จับตามองดูดีๆนะคะทั้งเลข3ตัวเลข2ตัวสาวดำว่าน่าจะมีลุ้นละค่ะงวดนี้เนาะ เอาลืมนับอีกเบอร์ที่ตัวไหนแล้ว มาตั้งแต่วันที่6แล้วเหรอ วันที่6เนาะ นี่ใบที่7ปู่โคราช1อ้าวแคปเลยค่ะใบที่7แล้วนะ ใบที่7ค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยนะคะ ปูบนเขา นะคะ ใบที่8นะคะ นะคะ ปูบนเขาใบที่8ค่ะ เขียนเลยซื้อเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ ใบที่9นะคะ ใบที่9ผู้ใหญ่ใจเย็น ใบที่10น้องเพ้นค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เลขในสวนธรรมนะคะ เลข สาวดำตามที่สายตาสาวดำดูว่ามันมีแต่เลขสวยๆมีแต่เลขน่าจะออกน่ะนะคะ สาวดำก็ลองดูนะคะว่า เอานี่อีกใบหนึ่งนะคะ นี่ใบที่11เลขแม่ย่าไพลีค่ะ สาวดำว่ามีออกมีเฮแน่นอนกับงวดนี้นะคะ ดูนะคะว่าโชคใครจะมานะคะ แต่จะซื้อทุกใบก็คงไม่ไหวแน่ แต่ท่านสังเกตดูนะคะ เลขก็จะไม่ห่างกันนะพูดถึงเนาะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ เราจะถูกหวยด้วยกันงวดนี้ เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ อย่าลืมนะคะ หากว่าท่านใดมีปัจจัยที่จะส่งมาร่วมเทฐานพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดถ้ำนาคา ก็คือวัดของที่พวกเราร่วมกันสร้างถวาย ท่านเจ้าอาวาสนั่นแหละค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็มีชื่อแล้วสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์ นะคะ ต่อพอสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วก็จะ ขึ้นป้าย สาวดำ FC สร้างถวาย สร้าง วัดคือสร้างสำนักสงฆ์ถ้ำนาคา สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์ถวาย พระสงฆ์ ท่านเจ้าอาวาสที่วัดถ้ำนาคานะคะ ก็คือเป็นน้ำใจของพวกเราทั้งหมดทั้งมวล น้ำใจของสาวดำน้ำใจของ FC ที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง นะคะก็ขอให้บุญกุศลนี้แผ่ไปกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ขอให้ช่วย ทุกผู้ทุกคนทุกนามที่ตกทุกข์ได้ยากที่ลำบากลำบนนะคะได้ส่งปัจจัยถวายปัจจัยมาช่วยร่วมด้วยช่วยกันจนสำเร็จไปแล้วหนึ่งวัด แต่ก็ยังมีเราก็เพิ่มเติมอีกก็สร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อีก5รูปนะคะ ตอนนี้รูปที่5ก็ก่อฐานขึ้นมาแล้วนะคะ เราต้องสร้างจากองค์ที่5ไปถึงองค์ที่1นะคะ สร้างองค์ที่5องค์ที่4ที่3ที่2ที่1นะคะ ก็จะต้องสร้างกันแบบนี้ทุกที่นะคะ ก็เป็นมาตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตาทวดแล้วนะคะการสร้าง การสร้างพระประธานองค์พระประธานก็จะต้องสร้าง องค์ นี่นะคะคือองค์ สมมุติว่าสร้าง9องค์ก็ต้องสร้างองค์ที่9ก่อนนะคะ9 8 7 6 5 3 2 1อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคงวดนี้ขอให้ทุกคนขอ FC ของสาวดำทุกคนมีโชคในงวดนี้นะคะมีโชคด้วยกันทุกคนจะได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้แล้วเสร็จพร้อมทั้งสวนธรรม ก็เป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งของวัดถ้ำนาคานะคะขอให้ท่านโชคดีจ้า